สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับสตาร์นะครับผม ผมจะมาแนะนำนี่เลยเป็น Toyota New Fortuner เป็นตัว TRD นะครับสำหรับคันนี้ อันนี้เนี่ยจะเป็นตัว สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะครับ ภายนอกเนี่ยเป็นสีขาวมุก แล้วก็เป็นปี สองพันสิบหก นะครับคันนี้ คันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่หนึ่งแสน หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมรอบตัวรถแล้วก็ภายในตัวรถกันครับผม
ครับ ตัว Fortuner ตัวนี้นะครับเป็นตัว Fortuner ตัว TRD Sport Devil นะครับเป็นปี สองพันสิบหก นะครับ ภายนอกเป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวตกแต่งจากทาง Toyota นะครับ เป็นตัว TRD นะครับ นี่ครับ ภายนอกนะครับจะเป็นสีขาว แล้วก็ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็กระจังหน้าหรือว่ากันชนหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวของตัว TRD นะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กตัวนี้เป็นแท้จากโรงงานนะครับ เป็นแม็ก ยี่สิบ นิ้วเป็นตัว TRD นะครับ นี่ครับเป็นลาย TRD นะครับ คันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบหก นะครับ ราคาคันนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ คันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ สภาพสวยๆครับผม รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ให้ทำอะไรเลยนะครับ เหมือนเดิมครับผมถ่ายให้ดูแบบเรียวๆทุกคันนะครับ นี่นะครับ เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นิ้ว เป็นล้อ TRD แท้จากโรงงานนะครับ แล้วก็สำหรับภายในตัวรถนะครับ ภายในตัวรถของตัว TRD นี้จะเป็นเบาะสีดำนะครับ ตัดด้วยสีแดงเลือดหมู เป็นทูโทนดำแดงเลือดหมูนะครับ แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ นะครับ จะแตกต่างจากตัว สองจุดสี่ กับ สองจุดแปด ที่ไม่ใช่ตัว TRD นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะตกแต่งเป็น สีออกเลือดหมู แล้วก็จะเป็นตกแต่ง อย่างตัวหุ้มพวงมาลัยก็จะเป็นดำด้ายแดงนะครับ แล้วก็ตัวระบบ push start เนี่ยก็จะเป็นโลโก้ตัว TRD อยู่ที่ตัว Engine Start ด้วยนะครับตรงนี้ แล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นตัวลายอ่าเหมือน Kevlar แล้วก็มีตัว TRD นะครับ สำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งแสนหกหมื่นกิโลเมตรนะครับ
โดสวัคซีนเข็มกระตุ้นหรือเข็มที่สามนั้นสามารถเลือกรับวัคซีนได้ทั้งแบบครึ่งโดสและเต็มโดสในส่วนของวัคซีนไฟเซอร์แต่ในส่วนของผู้สูงอายุหกถึงแปด
คันนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูภายในตัวรถก่อนนะครับ
การรับวัคซีนเข็มที่สี่นั้นมีแนวโน้มรับวัคซีนครึ่งโดสเพิ่มมากขึ้นและภายใน
ตัวรถเนี่ยด้านในเนี่ยก็จะเป็นตัวหน้าจอแอล ซี ดี Touch Screen นะครับมีกล้องมองหลัง
ที่นี้ยังคงแน่นตลอดช่วงเทศกาลสงกรานต์นั้น
ก็ระบบ Navigator สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับโทรศัพท์ได้นะครับ
กระทรวงสาธารณสุขสามารถมีเวลาเดินทาง
ระบบแอร์เป็นระบบดิจิตอลนะครับ
ก็ยัง ยังคงเปิดให้บริการ
แล้วก็ตรงนี้ จะเป็นปุ่ม
ฉีดวัคซีนอย่างปกติทั่วไปพร้อมเตือนแล้วค่ะสำหรับผู้
หรือว่าหมุนด้วยมือเนี่ยเป็นระบบ manual ก็คือสามารถ ขับสองและขับสี่ได้เลยนะครับ
ที่เตรียมตัวไปเยี่ยมผู้สูงอายุว่านอกจากตนเองจะต้องได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นครบแล้วยังควร
เป็นตัว ขับได้ทั้งสองและก็สี่นะครับ แล้วก็ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ
การ บริการ
แล้วก็มีระบบ Eco Mode Power Mode นะครับ
งานและ ในสถานที่
แล้วก็ตกแต่งด้วยลาย Kevlar นะครับ
อสมทรายงานค่ะ
นี่นะครับ
จังหวัดลำปางพบผู้ป่วย
ส่วนเรื่องตัวเครื่องเสียงเนี่ยก็จะมาพร้อมกับตัวเครื่องเสียงที่ว่าค่อนข้างดีอยู่นะครับ
หกร้อยห้าสิบเก้าคน
เป็นของเจบีแอลนะครับทั้งคันนะครับถ้าเป็นตัว Sport Devil TRD นะครับ
ด้านสาธารณสุขจังหวัดประเมินภาวะผู้ติดเชื้อแนว ที่ จากประชาชนไม่ป้องกันตัวเอง อัศวินมัง
นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาชมด้านหลังครับผม แล้วก็ภายในผู้ห้องโดยสารนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนัง เหมือนกันเป็นสีทูโทน แดงเลือดหมูแล้วก็เป็นสีดำนะครับ นี่ครับรถสภาพสวยๆครับผม ใครมองหาตัว TRD อยู่นะครับ คันนี้เนี่ยจะเป็นสีขาวมุกนะครับคันนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูรีวิวอีกคันหนึ่งที่เป็นสีดำปี สิบเก้า ที่เพิ่งเข้ามานะครับ คันนั้นก็สภาพสวยกริบเลยนะครับสครับเพจก็จะเป็น TRD ครับโดยรวมตัวรถค่อนข้างสวยมากครับ กับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็กันชนด้านหลังก็จะเป็นตัวของ TRD เหมือนกันครับ แล้วก็สปอยเลอร์ด้านบน มีโลโก้ตัว Sport TRD TRD Sport Evo นะครับ แล้วก็ตัว Sigma โฟร์ นะครับสำหรับตัวขับ สี่ แล้วก็ประตูด้านหลังก็เป็นระบบไฟฟ้าเหมือนกันครับผม นะครับเป็นระบบไฟฟ้าเบาะหลังตอนที่สามเนี่ยสามารถพับเก็บขึ้นได้นะครับ นะครับภายในตัวรถค่อนข้างสะอาดครับผม ใหม่ทั้งคันครับคันนี้ นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อหาสตาร์ทได้เลยครับ หรือนัดหมายเข้ามาดูรถได้เลยนะครับ ชมรถได้ที่กทมมีนบุรีนะครับ อ่าแล้วก็สำหรับคันนี้นะครับ สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตนะครับ ออกรถศูนย์บาทก็ได้เหมือนกันนะครับคันนี้ คันนี้เป็น Toyota Fortuner สองจุดแปด Sigma โฟร์ ตัว TRD ปี สองพันสิบหก นะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ